พบกันอีกเช่นเคยนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ทุกคนนะ <laughs> ชัดเจนกันไหม เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe นะ นะ มาจ้า เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะทุกคน <laughs> ใช้วิจารณญาณนะในการรับชมรับฟังนะคะ เขาบอกว่าเราอะ ผ่านเรื่องเครียดมากันแล้วใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นถ้าเราอะผ่านเรื่องเครียดมาแล้วอะพอมาดูแรนดอมใช่ปะ ก็ต้องดูอย่าง สนุกสนาน <laughs> ดูอย่างเพลิดเพลินใจใช่ไหม แล้วก็มีรอยยิ้มเนาะ แรนดอมนะคะ เป็นแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ มันอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะ มาจะใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้แหละค่ะ สำรับโปรดเนี่ยในการแรนดอมให้กับทุกคนฟังเนี่ย นะคะ ไม่ได้ใช้หลายอันหรอก <laughs> ความในใจนะคะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณให้คุณได้รับรู้ในตอนนี้นะคะ เขามีความในใจที่อยากบอกกับคุณแบบให้คุณได้รับรู้ในตอนนี้ว่าเขารู้สึกยังไงเป็นยังไงนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ อยู่เอเชีย อยู่ยุโรป อยู่ไทย อยู่อเมริกา อยู่ที่ไหนก็ตามนะ ใครเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ความในใจ ความจริงในใจใช่ไหม รับพลังงานดีๆชอย รับพลังงานบวกนะ เป็นการแรนดอม ใครเข้ามาก็เป็นคลิปวิดีโอเนาะ หมอก็ใช้ไพ่ยิปซีไม่กี่สำรับอะค่ะ ในการแรนดอมให้กับทุกคนฟัง อ่ะ ความในใจคือความรักเนาะ ความในใจของคนคนนี้ คือความรักเนาะ Queen of Cup เขามีบางสิ่งมากๆเลยที่อยากจะพูดอยากจะอธิบายให้คุณอะได้รับทราบได้รับฟัง เพราะเขารู้สึกว่าเขาอะมันเต็มที่แล้วกับความรู้สึกนี้เนาะ มันเต็มที่กับความรู้สึกแล้วแต่เพียงแค่เขาแบบอาจจะเป็นคนนิ่งๆเนาะเฉยๆเนาะ Queen เขามองคุณเป็น Queen of Cup ก็คือเป็นคนใจดี จิตใจดีมีน้ำใจและมีเมตตามีความเป็นกันเองมีไลฟ์สไตล์อะค่ะ เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ คือเข้าใจ เข้าใจบริบทของทางด้านความรู้สึกทางด้านความรักหรือ ในสิ่งต่างๆที่มันเป็นอะ คือคุณเข้าใจ คุณเข้าใจ คุณมีเหมือนแบบ มีโมเมนต์หรือ มีสติและปัญญา แบบนี้คุณเป็นคนที่เหมือนแบบพอเขารู้นะว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความคิดมีไอเดียเป็นของตัวเองและเป็นควีนอะเป็นคนเก่ง ฉะนั้นแน่นอนค่ะความในใจที่เขาอยากบอกเขามีเรื่องราวมากๆเยอะมากๆเลยที่อยากจะพูดบอกคุณควีนเขามองคุณเป็นคนใจเย็นและใจดี การแต่งตัวของคุณเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเขารู้สึก เย็นใจดีใจนะที่ได้มองคุณหรือที่ได้ดูคุณอะที่ได้มองเห็นความเป็นไปเป็นมาหรือ ความเป็นอยู่ถึงแม้เขาจะไม่ได้แสดงตัวตนหรือไม่ได้แสดง ว่าเขาเป็นยังไงนะคะแต่เขาก็มีโมเมนต์ที่รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะโมเมนต์ที่มันเป็นความรู้สึกดีของคนที่ เก็บอาการเก็บอารมณ์ทางด้านความรู้สึกQueen of Cup รักเด็กด้วยนะฐานบัลลังก์ที่นั่งนี่ก็คือตำแหน่งหน้าที่ซึ่งจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่ที่ค่อนข้างดีนะ เขาเนี่ยนะ แล้วก็ใจดีคล้ายๆคุณนั่นแหละค่ะ นะคะเขาจะไม่ค่อยพูดปากหนัก ไม่ค่อยพูดทำเยอะ ทำซะมากกว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาอะเขารู้สึกว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเยอะแยะมากมายและเป็นคนตรง justice ก็คือคนตรง เป็นคนตรงมากๆนะคะ เป็นคนตรง justice ปากหนัก ใจหนัก แล้วเป็นคนตรงไม่ค่อยยอมง้อใครสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็คุณจะคุยกันดีลกันในรูปแบบลักษณะแบบ คือมันไม่เปิดเผยอะบางคนก็อยู่ในความลับความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลับๆเนาะ อยู่ในวังวนของมือที่3ก็มีนะถ้าคนที่เข้ามาดูย้อนหลังเนี่ย การคิดและการตัดสินใจรักเขาอะแต่มันเหมือน ยังตัดสินใจออกจากกันไม่ได้อะไรเงี้ยยังมีพันธะอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ทำงานทางด้านเอกสารเนาะจะเป็นคนตรงฉี่เลยแต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับศาลตุลาการผู้พิพากษาอัยการทหารตำรวจเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ตรงมากๆเจ้านายรักเมตตาตำแหน่งค่อนข้างดีนะ ตำแหน่งค่อนข้างดีแล้วก็ ไม่เปิดเผยตัวเองให้กับชาวโลกได้รับรู้หรือใครได้รับรู้ ถ้าเขาไม่ยอมเปิดใจหรือเขาไม่อยากที่จะ คอนแทคอะหรือไม่อยากที่จะให้ใจอะเขาก็จะไม่เปิดใจเลยนะคนคนนี้เอาจริงๆนะคะเขาจะไม่เปิดเขาจะไม่บอกใครด้วยซ้ำว่าตัวเขาอะเป็นแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงฉะนั้นแน่นอนค่ะในมุมของทางด้านความรักหรือในมุมของทางด้านความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่อะตัวเขาอะเอาจริงๆอะ ไพ่สองใบนี้มันก็บ่งบอกแล้วเขาใจดีแต่เขาเป็นคนตรงปากหนักตรงนะคะความจริงในใจเขามีแบบ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณให้รับรู้เยอะแยะมากมายนะคะ อยากให้คุณได้เข้าใจและอยากให้คุณได้สัมผัสในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ มุมบางมุมหรือว่าเป็นมุมสะท้อน The Magician เป็นคนค่อนข้างเก่ง คนนี้เป็นคนเก่งนะ แล้วหน้าตาดี หน้าตาดีแน่นอนจ้า หมอรู้อีก <laughs> หมอรู้ใจว่าเขาหน้าตาดีใช่จ้ะ ถ้าไม่หน้าตาดีเธอจะไม่ชอบแต่เธอเป็นคนชอบแบบคนหน้าตาดีพิมพ์เพาสะอาดสะอ้านใช่ไหม แล้วก็มีหลักมีฐานภูมิฐานอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวคุณที่คุณชอบเขา The Magician ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะคะ มีไลฟ์สไตล์มีความเก่ง เก่งกาจสามารถดินน้ำลมไฟเห็นไหมคะ ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติ มีธาตุทั้ง4ธาตุอยู่ในไพ่ใบนี้เลยเห็นปะ The Magician เป็นไพ่ใบที่1ของ22เป็นไพ่ใบที่2อันแรกมัน The Fool ใช่ไหม The Magician คือการพูดการเจรจาการปาฐกถาการปฏิสัมพันธ์ contact ประชาสัมพันธ์เนี่ย คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนในองค์กรเขาจะชอบคนคนนี้นะคะ เนี่ยคนนี้นะ อีโก้เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี moment ความรู้สึก ความรัก ความคิด หรือเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมากๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นตัวของตัวเอง เขาก็จะไม่ค่อยแสดงออกความรักกับใคร ซึ่งความรักทำให้เขาดู คือเขาเคยถูกโดนความรักด้อยค่ามา แล้วเขาก็เคยถูกปัญหาเรื่องความรัก เขาก็เลยไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครกับใคร ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่จะเข้ามาหาเขาเหมือน อุ๊ย โอ้ เป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของความรักนะคะ สองถ้วย ธาตุน้ำชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ กรกฎพิจิก เป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบใจเย็นใจดี มีน้ำใจ มีเมตตา เนี่ยเห็นไหม คุณกับเขามีนิสัยคล้ายๆกัน ความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงคล้ายๆกันนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบการแต่งตัว โมเมนต์การแต่งตัว เหมือนเป็นแนวแบบ art ศิลปะนิดนึง อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ดื้อเงียบ แล้วไม่ฟังใคร ฟังดีๆนะคะ ดื้อเงียบไม่ฟังใคร เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงปรี๊ดค่ะทั้งคู่ค่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่ทั้งคุณและเขาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันก็รวมไปถึงแบบ คุณก็มั่นใจในมุมที่คุณเป็น เขาก็มั่นใจในมุมที่เขาเป็นอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแน่นอนความรักของคุณเป็นความรักในแนวแบบผู้ใหญ่ที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกัน หรือเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนน้ำแอบแซบแอบซ่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะ บางคู่ที่เข้ามาดูคนที่คือกำลังแอบแซบแอบซ่อนกำลังคิดและตัดสินใจระหว่างคู่คุณระหว่าง คือมันอยู่ในวงวนของบุคคลที่ต้องอยู่กับเขาอะไรแบบเนี้ย มันก็มีนะคะ แรนดอมนี้นะ เป็นคู่รักสามีภรรยากันที่ มีบ้างที่ต้องคุยกัน รักกันมากแต่ไม่ยอมคุยกัน รักกันแต่อยู่แดนไกลจากกัน คบกันแต่อยู่คนละทวีปกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ random นี้นะ เป็น random พลังงานบวกจ้ะ อย่าคิดเยอะนะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวก เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ ก่อนที่จะมาดู random เนี่ย มีเรื่องให้เครียดเยอะ บางคนก็เครียดเรื่องครอบครัว บางคนก็เครียดเรื่องปัญหาการเงินการงานสุขภาพ ฉะนั้นมาดู random ดูให้เพลิดเพลินจ้ะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ วินาทีของเรามันมีความสุขเนาะ ช่องนี้เป็นช่องพลังงานบวกนะคะ ทุกคน โอเคนะ อ่ะ เริ่ม <laughs> Knight King เอา King of Pentacles เขาเก่งนะ เขาเก่งทางด้านบู๊และหมุน เขาเก่งทางด้านจิตวิญญาณ เขารู้ เขามีจิตสัมผัส หรือเขามีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเขารู้ว่าใครอะ มีอะไรแบบไหนนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเนาะ แล้วมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง คนที่กำลังคบหาสมาคมที่ยังแบบยังไม่ได้เปิดหูเปิดตาเปิดใจกันนะจะชอบ ตัวคุณเองก็จะชอบคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเก่ง มีความนิ่งสุขุมนุ่มลึก ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่คุณตั้งมาตรฐานกับตัวคุณไว้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณตั้งไว้ว่าเขาเป็นยังไง คุณก็จะได้เจอแบบนี้ แต่มันจะมีความแบบล้าใจนิดนึง เหนื่อยใจนิดนึง ตรงที่เขาแบบไม่แสดงเลย ไม่แสดงออกเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง เหมือนเขาตัวเขาเองกำลังเก็บกดทางด้านความรู้สึกของเขา เก็บกดทางด้านความรู้สึก ความรู้สึกแบบนี้ไม่อยากที่จะเปิดเผยให้ใครได้รับทราบ ความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากที่จะตะโกนบอกเหลือเกินว่าฉันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่สามารถค่ะที่จะพูดให้ใครได้ฟังได้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้สามารถที่จะพูดให้ใครได้ฟังได้ มันก็เลยรวมไปถึง part ของความมั่นใจ ความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่นะช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ความเป็นอยู่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไลฟ์สไตล์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือระบบระเบียบแบบแผนวิธีการอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นคนตรงๆ ก็ดู King of Pentacles งกงานหาเงินนะคะ บางทีเรื่องความรักเนี่ยเขามองเป็นเรื่องรองจากสิ่งที่เขาเป็นเลยเขาความรักของเขาอะไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่อยากมีความรักที่มันไม่ดีนะเขาอะเอ้ยเขาอยากมีความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเหมือนกันแต่ต้องมองไปว่าตัวเขาเองอะก็มักจะเจอปัญหาเรื่องความรักมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วัยเยาว์ของเขาก็จะเจอความปัญหาเรื่องความรักมาใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะคนนี้ก็จะไม่ค่อยยอมทางด้านเรื่องความรักกับใครนะคะอ้าวใกล้ๆเลยนะไม่ค่อยยอมเรื่องความรักกับใครแล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยในใจความในใจให้กับใครได้รับทราบถ้าใครที่เข้ามาต้องแข็งแกร่งค่ะต้องสีทนได้ค่ะ <laughs> ฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณน่ะเป็นเหมือนในแรนดอมนี่เลยคุณเป็นสีทนได้ค่ะฉันไม่สนจ้ะถ้าฉันคิดว่าฉันจะจริงจังแล้วฉันก็จะจริงจังกับเธอจ้ะเอาสิให้มันรู้กันไปข้างเลยว่าใครจะเก่งกว่ากันนี่คือตัวคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะคุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายแต่คุณสนใจตรงที่คุณสนใจเขาเพราะคุณไม่ได้ไปแย่งใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คิดอย่างนี้เนาะอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือแต่คุณรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่คุณทำทุกๆอย่างเนี่ยมันเหมือนแบบอ่ะสองใบขึ้นมาโอเค อ่ะเอาใบนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> มันบ่งบอกถึงหกดาบใช่ไหมหกดาบก็คือ ดาบแห่งการที่มันเป็นเหมือนแบบ กำลังเร่งรีบหรือจะเดินทางไปไหนสักที่เหมือนหัวใจของคุณที่กำลังเร่งรีบไปหาเขาและเขากำลังหยุดปึ้งเพื่อที่จะดูคุณว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองแล้วนะเขารู้สึกว่าวิววิวใจจังเลยเมื่อไม่ได้คุยกับคุณ <laughs> เขารู้สึกวิววิวใจจังเลยเมื่อไม่ได้คุยกับคุณเขารู้สึกว่าเอ้ยไม่สบายอกไม่สบายใจเลยนะถ้าไม่ได้คุยกับคุณหรือไม่รู้สึกว่ามีอะไรที่มันมีความสุขอะฉะนั้นแน่นอนค่ะในมุมของบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบพลังงานของความคิดหรือพลังงานของสิ่งที่มันกำลังเกิดแน่นอนสิ่งที่มันกำลังเกิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาเหมือนแบบเย้ายวนใจหรือทำให้เขาคิดนะฉะนั้นแน่นอนเขาก็เลยมานั่งคิดว่า จริงๆการที่เขาได้คุยกับคุณทุกวันน่ะมันคือพลังงานบวกใช่ไหมมันคือสิ่งที่เขาแบบเฮ้ยอยากได้รับมานานเนิ่นนานแล้วใช่ไหม นะคะทำไมเขาไม่ถอดจิตวิญญาณของแบบความเก๊กฟอร์มอยู่แล้วลองมองใจคุณจริงๆมองให้ถึงแก่นแท้ในใจคุณจริงๆว่าคุณน่ะเป็นคนลักษณะแบบไหนหรือเป็นคนยังไงกันแน่ฉะนั้นแน่นอนค่ะวันนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่าตื่นรู้ตื่นเห็นทางจิตวิญญาณของด้านของความรักจริงๆ Page of Pentacles อยากเป็นเด็กขึ้นมาอีกแล้วนะคะแต่ติดที่ตำแหน่งหน้าที่การงานละสิอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นเด็กอยากจะเป็นคนที่คอยแบบอุ้ยมีกำลังใจมีกำลังกายมีคนที่เข้ามา contact ในใจได้แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบมีความเหนื่อยบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยแน่นอนบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้โดนใจเขาเลยบางสิ่งบางอย่างเขา มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำให้เขาแบบค่อนข้างที่จะมีความทุกข์กับสิ่งที่เขาคิดฉะนั้นเขาอยากที่จะปล่อยวางแล้วอยากที่จะจับต้องมันให้ได้กับเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาเขาบอกว่าคุณกับเขาอ่ะมันเหมือนแบบการปล่อยระยะเวลาใช่ไหมปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานมาเนิ่นนานแสนนานเหมือนตัวเขาก็ไม่ได้ยอมเปิดว่าเขาคบกับคุณหรือเขาอะไรกับคุณคือเขาเหมือนตัวเขาเองอะยังไม่มั่นใจอะในระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อความนิ่งมันมีความนิ่งของคนใดคนหนึ่งก็คือตัวคุณนะคะนิ่งมันทำให้เขาคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงกับสิ่งที่เขาเกิดเขาจะต้องทำยังไงกับสิ่งที่เขาเป็นหรือเขาจะต้องแก้ไขปัญหายังไงกับสิ่งที่เขาเจออยู่ณปัจจุบันนี้แล้วบอกได้เลยว่าเขาอะเหมือนแบบคนที่ไม่เคยอะที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย มาเป็นเวลาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเปิดใจนะเขาอยากที่จะเปิดใจเปิดความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้ให้กับใครบางคนหรือกับตัวคุณเองอะได้รับทราบได้รับรู้หรือเห็นว่า จริงๆแล้วแท้จริงแล้วเขาควรที่จะเป็นแบบไหนเขาควรที่จะทำยังไงหรือเขาควรที่จะอยู่ยังไงเพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบอกว่าตัวเขาเองอะต้อง active แล้วนะต้องเผชิญกับโลกความเป็นจริงแล้วนะต้องเหมือนแบบ contact กับคุณให้ได้แล้วนะฉะนั้นการที่เขาไม่ได้ contact กับคุณอะมันจะทำให้ มันเกิดการเสียเปรียบ เกิดการเสียเปรียบได้เปรียบระหว่างความรู้สึกของตัวเขากับตัวคุณ แล้วมันจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะทำไมเขาถึงรู้แล้วเขาก็ส่องอยู่ไงเขาก็ติดตามคุณไม่ใช่เขาไม่ได้ติดตามคุณโอ้ความจริงในใจที่เขาอยากจะบอกหรือความในใจที่เขาอยากบอกกับคุณอะจริงๆเขาสนใจคุณคนคนนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาสนใจคุณแต่เพียงแค่เขามีฟอร์ม แล้วมีความแบบเป็นเก๊กอะฟอร์มอะก็อยากจะเป็นอย่างเงี้ยทำไมอะรับได้เปล่าถ้ารับไม่ได้ก็ต้องรับได้อะไรไปเหมือนเป็นความคิดที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครอยากจะรู้สึกกับเขายังไงเพราะเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้แต่เขามีพิษมีภัยคนอื่นไหมไม่มีอะค่ะนะคะเขาไม่ได้มีพิษมีภัยเขาไม่ได้มีแบบ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรหรอกแต่เขาเพียงแค่เรียกร้องความสนใจจากคนใดคนหนึ่งหรือจากคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะอยากให้มาสัมผัสในไออุ่นอยากให้มาสัมผัสในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้จริงๆนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เออถ้าจริงๆอะเขาผ่านความเจ้าชู้เขาผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วนะเขาขาดคนที่เหมือนเข้ามาเป็นแบบคู่ชีวิตหรือแม่บ้านเขาหรือพ่อบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ปิดตาปิดหูปิดตามาตลอดมีคนเข้ามาจีบเขามีคนเข้ามา contact เขาเยอะแยะมากมายแต่เขาไม่ได้เปิดใจให้ใครเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเปิดใจเพราะเขามีคุณอยู่แล้วอะมันดีอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครเข้ามาเลยในณเวลานี้อะไรแบบเนี้ยนะคะนี่คือตัวเขาส่วนตัวคุณอะมันเป็นคนประเภทที่แบบร่าเริงแจ่มใส energy ดีค่ะ energy ไม่ drop ร่าเริงแจ่มใสคุณก็ทำงานไปสิจ้าไม่เป็นไรจ้าถ้าคุณไม่สนใจฉันดิฉันจะสนใจคุณเองคุณเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยวินาทีของคุณนะถ้าคุณจะจีบใครหรือคุณจะเข้าหาใครเนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจอยู่ใช่ไหมล่ะฉะนั้นการมั่นใจของคุณอะมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นข้อดีของคุณอะ มันเป็นข้อดีของคุณที่คุณสามารถที่จะเหมือนเข้าหาเขา contact เขาหรือดีกับเขาหรืออะไรได้เยอะๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะข้อดีของคุณที่เขารู้สึกว่าความซื่อสัตย์ของคุณด้วยและความเป็นคนตรงฉินของคุณตรงไปตรงมาเป็นคนที่ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหรือมีเล่ห์ในอะไรกับเขาเขารู้สึกว่าอุ๊ยเขาสบายใจนะเมื่อเขาได้คุยกับคุณหรือเมื่อเขาได้สัมผัสในสิ่งที่เป็นแบบนี้จริงๆฉะนั้นแน่นอนค่ะพลังงานบางพลังงานหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณและตัวเขาเขารู้สึกได้ ถึงความรู้สึก ที่มันจริงจังอย่างชัดเจนเขารู้สึกได้ว่าเขาควรที่จะทำยังไงเขาไม่ควรที่จะทำยังไงเขารู้สึกได้ว่าตัวเขาเองอะบางทีนะเขาก็เป็นคนที่เอ้ยไม่ค่อยได้ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่หรือไม่ได้เป็นคนที่ จะมีอะไรที่มันเหมือนแบบอยากจะเข้าใกล้สักเท่าไหร่ฉะนั้นเขาอยากเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองมากๆการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองของเขาเขาอยากที่จะทำให้ ความรู้สึกดีๆกลับคืนมาไม่อยากทำให้ความรู้สึกที่มันแย่ๆเกิดขึ้นนะคะอยากรักษาตรงนี้ไว้อยากรักษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเขาไว้อยากให้คุณเข้าใจว่าตัวเขาจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีเลเวลที่มันก็มีเนาะความ ผิดชอบชั่วดีรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเขาเป็นคนใจดีอย่างที่บอกว่าเป็นคนจริงจังและจริงใจเป็นคนอ่อนโยนนะคะอ่อนโยนและจริงจังค่ะในกรณีของคนที่กำลังเป็นคู่รักกันเนี่ยค่อนข้างชอบเลยรักกันมากนะ เออ ชอบและรักกันมาก เป็นคนที่เหมือนมาห่วงใยกัน แต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือเขาไม่ค่อยแสดงออก แต่เป็นห่วงคุณ เพราะคุณกระเปิ๊บกระป๊าบ <laughs> เป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่แล้วก็ให้ใจกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกเป็นห่วงคุณในด้านนี้ แต่เขาจะพูดอะไรกับคุณไม่ได้ เพราะคุณก็อ๋อมั่นใจในระดับหนึ่งเหมือนกัน ไม่ได้มั่นไม่ได้เป็นคนมั่นใจนะ มั่นไม่ได้มั่นธรรมดานะมั่นมาก เพราะคุณอะเป็นคนที่เหมือนแบบเกิดมาแบบครอบครัวที่เหมือนมีแต่ให้ใช่ไหม แล้วก็คุณก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น ฉะนั้นการที่คุณเป็นคุณอะคุณก็จะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียในตัวคุณเองนะคะ มีทั้งข้อดีแล้วมีทั้งข้อเสีย ในตัวคุณเอง คือมันมีมุมดีกับมุมไม่ดีนะคะความมุมดีของคุณคุณเป็นคนใจดีใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่อย่างเงี้ยแหละโกโก้กะกะแต่เป็นคนที่ ใจอ่อนอะคือข้อเสียเวลาใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เหมือนแบบเอ้ยใครมาขายของหรือมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเหมือนแบบเขามองเป็นคุณเป็นคนหัวอ่อน และเชื่อคนง่ายแล้วมั่นใจเกินไปอะไรแบบเนี้ยนะคือข้อที่เขาแบบเป็นห่วงคุณส่วนตัวเขาเนี่ยมั่นใจ 100% จ้าลักษณะนิสัยคล้ายๆกันนะจ้า <laughs> มั่นใจ 100% จ้าไม่มีอะไรมาเปลี่ยนไม่มีอะไรมาเปลี่ยนได้จ้า อะไรแบบนี้ประมาณนั้นจ้ะนะคะมันเป็นพลังงานค่ะความจริงในใจเขาอยากบอกเขาก็อยากขอบคุณคุณเนาะที่อดทนกับเขามาตลอดคอยดูแลคอย support ในใจเขาคอยอยู่เคียงข้างเขาคอยให้ใจคอยดูแลคอยแบบทุกๆอย่างคอยพูดคอยเตือนแม้แต่เขาบางทีเขาก็ทำตัวไม่ได้น่ารักกับคุณมากมายคุณก็ยังอยู่เคียงข้างเขาคุณสามารถที่จะรอเขาได้ไม่มีใครค่ะที่จะรอเขาได้แบบนี้ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่เขาแบบนี้ได้หรือไม่มีใครเลยที่จะเข้าใจเขาได้ฉะนั้นมีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่เข้าใจเขามีเพียงแค่คุณที่เหมือนแบบมอบพลังงานความอ่อนโยนความสดใสให้กับเขาเขาก็เลยรู้สึกดีมาตลอดเขาก็เลยรู้สึกว่า มันก็คุ้มค่าแล้วเนาะที่ตัวเขาเองอ่ะ ก็อยากที่จะเหมือนเปิดใจให้กับคุณอยากที่จะมองหาพลังงานบางพลังงานที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นพลังงานของคนที่แบบ มีความรักอะนะคะเหมือนคนที่กำลังมีความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรืออะไรที่มันไม่ดีเขาก็อยากที่จะเหมือนแบบโยนทิ้งไปปล่อยทิ้งไปแล้วก็กลับมาในสิ่งที่มันดีดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะนี่เป็นพลังงานภาพรวมของระหว่างคุณกับเขาเป็นความรักเนาะความในใจของคุณแหมมันก็มีอะไรที่มันตรงกันแหละแต่แค่เพียงเขาแบบยังไม่ได้เปิดเองคุณก็รอคอยไปเถอะเปิดสักหน่อยเถอะฉันรอคอยคุณอยู่เปิดหน่อยนะอะไรแบบนี้ฉันก็อยากที่จะเปิดใจให้กับคุณเพียงแค่คุณเปิดใจให้กับฉันฉันสัญญาว่าฉันจะให้ใจแบบคุณ 100% อะไรนี่เป็นความรู้สึกของคุณแต่ว่าคุณก็เหมือนอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงเนาะเพราะว่าความรักมันบางทีมันต้องให้อิสระกันบ้างให้ The Fool บ้างให้อิสระกันบ้างให้ความเป็นตัวของตัวเองบ้างและมีอะไรเป็นคือมันต้องมีความเป็นตัวของตัวเองระหว่างความรักระหว่างความรู้สึกของทั้งสองคนแล้วใจความรู้สึกที่สำคัญที่มากๆเลยที่อยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเหมือนการพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในตัวเขาเอง เพื่อที่จะให้อีกคนหนึ่งรักอะไรแบบนี้นี่คือตัวเขานะคะ แล้วเขาเคยเจอสิ่งที่มันไม่ดีมา เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะมาใช้กับคุณเพราะคุณคือคนที่น่าทะนุถนอมอะเนี่ยเจอความรักที่มันแย่มาเห็นไหม เจอสิ่งที่มันไม่ดี แต่เขาก็มาชั่งและระหว่างความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆอะถ้าเขาอยากที่จะได้ใจจากคุณหรือคุณอยากที่จะให้กับเขาอะไรเขาก็ต้องเป็นคนเปิดเผยก่อนใช่ไหมฉะนั้นถ้าเขาเปิดนะเขามั่นใจเลยว่าคุณก็ต้องรับในส่วนนั้นเหมือนกันเป็นคนที่มีพลังงานดีคนหนึ่งความในใจที่เขาอยากบอกเขามีใจที่คลิกตรงกับคุณเขาอยากให้คุณรอเขาเขาอยากให้คุณแบบ สนใจเขามากกว่านี้อ่ะจริงๆเขาขี้งอนนะถึงเขาจะเป็นแบบนี้เขาก็ขี้งอนเขาก็มีมุมขี้งอนของเขาเหมือนกันนะวันนี้เป็นพลังงานภาพรวมค่ะทุกคนค่ะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นพลังงานของคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และยิ้มรับพลังงานคิดดี พูดดีทำดี แล้วก็คิดบวกนะคะ ไม่อิจฉาริษยาใคร แล้วก็มีแต่ความเมตตาใครเห็นใครได้ดี เชื่อว่าพลังงานแบบเนี้ยมันจะทำให้คุณอะ มีเจอแต่เรื่องดีๆ และเจอความรักที่ดีด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you.